หนึ่งสองเมื่อกี้ผมล่องลอยไปแล้วในความฝันโอเค Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา
Last one
last one ครั
Last one คร บ
บ สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงานไทย Japan Iconic เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้
เป็นเกียรติมากสนุก
เป็นเกียรติตอนแรกก็เป็นเกียรติมากแล้วแบบค่อนข้างตื่นเต้นก่อนขึ้นเวทีเพราะว่าแบบ
ใช่ ตอนนี้ล่ะ
มีปัญหาเรื่องเทคนิคมากมายนะครับ แต่ว่าก็ ดีเลย
เรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งของพวกเราเลย
ใช่ เป็นงานใหญ่งานหนึ่งของพวกเราแล้วคือแบบว่าวันนี้ก็คือ
ใช่
joy มาก
จอยมากสนุกมาก
คือแบบว่าดูจากเหงื่อก็น่าจะรู้ว่า joy มากจริงๆวันนี้
ปล่อยจอยมากแบบสนุก
ครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ร้องกันไปกี่เพลงบ้างวันนี้
สามเพลงสามเพลงครับผม
วันนี้ ร้องไปสามเพลง
เพลงนะเพลงอะไรบ้าง
มี Taste Me
ก็ Taste Me ที่หนึ่งในใจของเธอแล้วก็ถ้าจูบให้หนึ่งครั้ง
แล้วก็
ภาพแต่ละคนก็คือแบบเต็มที่กันมาก
เต็มที่
โอ้
จัดเต็ม
ฮะ จัดเต็มฮะ
มันดีหรือไม่ดีพี่ ดีนะ
โอเค
ด้วยความที่เวทีมันใหญ่
ครับ
ใช่
แล้วก็แบบเราอยากจะโฮเวทีให้แบบมันเต็มด้วยแล้วแบบวันนี้เราจอยเรามันทุกอย่างมันก็เลยแบบว่าทำให้เราอย่างที่เห็นครับ
ใช่ครับ
ใช่เพราะจริงๆสมมติอย่างถ้าดูความแตกต่างช่วงแรกๆกับช่วงหลังๆเนี่ยครับแบบว่าแรกๆเราเน้น
ครับ
performance เลยแต่ว่ามาช่วงหลังๆที่แบบว่าครึ่งปีหลังๆอ่ะคือเราค่อนข้างรู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงแล้วก็อยาก
ครับ
อยากมีความสุขร่วมไปกับ
อยู่เป็นคนดูมากกว่าก็คือเราจะเน้นแบบเริ่มไม่ค่อยเต้นแล้วเริ่มพูดแล้ว
ใช่
อันนี้คือไม่ได้แก้ตัวใช่ไหม
เริ่มแบบ ไม่ได้แก้ตัวเ
ไม่ได้แก้ตัว
โอเค
ริ่มพูดแล้วเริ่มแบบอ้าวช่วยกันแล้วเริ่มจะไม่ร้องตลอดแล้วเริ่ม
อ่า
ใช่
แบบช่วยกัน
เราตั้งใจ
แต่เราก็ยังเต็มที่อยู่เพราะว่า
แต่ก็ยังเต็มที่อยู่
เราก็ไม่ได้เสียเหงื่อขนาดนี้มานานแล้ว
ไม่อย่างที่บอกว่า
อ่า
ใช่
วันนี้เป็นงานใหญ่แล้วก็มีแฟนคลับเรามารอกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เหมือน่กับว่าพอเราส่งอะไรไปทุกคนก็แบบ
ใช ตามกลับมา
reaction กลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมากกับการที่แบบส่งไปแล้วเราได้รับกลับมาเหมือนกันใช่ฮะ
เสียงกรี๊ดดังมาก
เสียงที่ดังมากจริงทะลุเข้ามาใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
in-ear เลยฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เจอสังเกตเห็นมีต่างชาติด้วย
ใช
แล้วเขาก็จอยกับโชว์ของเราก็รู้สึกดีใจ
่ ใช่
เพราะว่ามันเป็นงานแบบไทยญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
เขาเขิน
ใช่ครับ
คือคนญี่ปุ่นมาดูเยอะอ่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
เรารู้สึกว่าแบบสนุกนะ
สนุกจริง
เอาจริงๆอย่างขนาดตัวเราเองเมื่อกี้ยืนดูแบบรุ่นพี่อะครับแบบเซนไปเน่
ไป
รุ่นพี่แบบว่าเขาเต้นอยู่ข้างบนเลยครับแบบว่ารุ่นพี่ไอดอลญี่ปุ่นเนี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพลังงานตรงนั้นอะมันส่งถึงจริงๆนะมันดีมากๆเลยเราเองก็ชอบมากๆ
ครับ ครับ
งานจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอยากให้เชิญชวน แฟนๆมา
ได้ครับก็งานนะครับก็งาน
ไทย Japan Iconic Music Fest
Thai Japan Iconic Music Fest นะครับผมก็เป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าใครได้มาก็บอกรับรองเลยว่ามันแน่นอนนะครับผม
โยกตามกันเลยนะครับผมจะ
ใช่เพราะว่าจริงๆข้างล่างเนี่ยมีบูธต่างๆด้วย
จริงจริงจริง
ใช
เข้ามาดูกันนะครับผมก็อยู่ที่ไหนนะฮะ
่
ไอคอนสยามครับผม
ไอคอนสยามครับสำหรับใครที่แบบมีเวลาว่างแนะนำครับอย่าห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับผม
บรรยากาศก็ดีเนาะเห็น
บรรยากาศ
ใช่
แม่น้ำเลย
ดีมาก
ใช่
ยอจริงๆเลยครับ
วันนี้แบบบรรยากาศดีมากแล้วมันมากผม
บรรยากาศดี
ลมเย็นด้วยนะจริงๆตอนรอ
บอกเลยว่า โอ้ ครับ
ค่ะปีนี้เป็นปีครบรอบความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
ฮะ
135 ปี
ครับ
ศิลปินไทยกับศิลปินญี่ปุ่นอยู่บนเวทีเดียวกันรู้สึกไงบ้าง
โอ้ผมรู้สึกว่าเราได้แบบเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันโดย
อ่า
จริง
แบบไม่ต้องพูดคุยกันเลย
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็ทั้งคนดูอะครับได้แบบได้ปะปนอยู่รวมกันแล้วแบบผมก็คิดนะว่าแบบเฮ้ยเขาจะฟังภาษาเราออกไหมอะไรเงี้ยแต่แค่แบบหัวใจเราแบบมีหัวใจที่มันเป็นดนตรีเหมือนกันก็
ชอบดนตรีเหมือนกัน
ใช่
ใช่
สิ่งที่เรียกว่าดนตรีมันเชื่อมทุกอย่างเนาะแล้วก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่งแบบมันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าเอ้ย
ใช่
T-pop J-pop
ครับ
มาอยู่บนเวทีเดียวกันแล้วคือเห็นได้เลยว่าแบบ J-pop มาตรฐานก็คือแบบดีมากซึ่งมันก็แบบน่าเอาแบบน่าเอาตามอย่างมากเลยที่แบบว่าแบบ
เอามาดันมา
มีรุ่นพี่แบบเต้นดีๆร้องดีๆแล้วมันก็สนุกมากๆ
ได้ทักทายกับศิลปินญี่ปุ่นบ้างไหม
ครับผม
ก็
พอได้ทักทายบ้าง
ได้ say hi ถ่ายรูปเซลฟี่กันบ้างไหมคะ
ไม่ได้
ไม่
ยังเลยยัง
ถ่ายรูป
ถ่าย
ไม่ได้เจอเลยครับ
ไม่ได้ถึงขั้นนั้น
มีแบบทักทายแบบว่า Hi แบบว่าแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
แบบสู้ๆนะครับ
Hi Hello
อันนี้คือให้กำลังใจแล้ว
Hello
ไทย
Hi
ใครอะ
ดีนะครับ
สวัสดีครับ
บอกมา
ไทย
ครับครับ
ไม่เอานะ
เออ ไม่ใช่ละ
โอเคฝากผลงานตัวเองหน่อยว่าตอนนี้จะมีซิงเกิลใหม่มีอะไรบ้าง
อ่า ก็
แน่นอนครับ
ต่อ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็พวกเรา LAZ1 กำลังจะออกซิงเกิลที่ 3 ของพวกเราครับ ชื่อเพลงว่า
ไม่ตอบเลยนะ
ไม่ตอบเลยนะ What's the
What's the
What's the matter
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 ครับ
นะครับ วันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับเวลา
ครับผม
1 ทุ่มที่ YouTube LAZ1 Official นะครับแล้วก็จะปล่อยในทางสตรีมมิ่งในเที่ยงคืนของวันที่
ครับผม เที่ยงคืน
28 ที่แบบเที่ยงคืนเข้าวันที่ 28
ถึงซิงสามแล้ว
ครับ
concept เพลงอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
เอ้าก็พูดได้แล้วแหละ
อืม
ว่าคอนเซ็ปต์เพลงจริงๆอ่ะเราเริ่มมาจากการที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ topic อ่ะส่วนใหญ่วัยรุ่นอ่ะเขาคุยเรื่องอะไรกัน
อ่า
ซึ่งง่ายๆเลยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบ ความสัมพันธ์ที่มันแบบเพิ่งการเริ่มการ
อ่
อ่
แบบการ
า
า
มีความรักซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือเรื่องการคุย
ใช่
การคุยการแชทกัน
การ chatting กัน
แสดงว่าเป็นแบบเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ใช่เพราะเป็น
เป็นมีเดียม
เป็นใช่มีเดียมจังหวะที่
เป็นกลาง
เออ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 
สามารถแบบ ดู
จะ
เออเออ
โจ๊ะโจ๊ะตลกตลก
challenge เราอีกไหม
มีครับมีแน่นอนครับ
ได้แน่นอนนะ
มีแต่ไม่บอกหรอก
เอา
เอา
มีเราต้องบอก
เดี๋ยวเรา spoil ให้
อ๋อ
เขาบอกว่าไม่ตอบเลยนะถามอะไรก็ไม่ตอบเลยนะ
ถามอะไรก็ต้องบอกไม่ตอบเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
มาพูดถึงเมื่อเช้าไป
ครับผม
fansign กับ
ครับ
ครับผม
แฟนคลับมาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อบอุ่นมากอบอุ่นมากนะครับผมทุกคนเหมือนแบบว่าเรารู้สึกเหมือนไปรับพลังมากกว่า
ดีมากใช่ฮะ
ครับ
คือแต่ละคนที่เขามายื่นสมุดให้เราทรายใช่ไหมครับแต่ละคนเขาจะมีคำพูดต่างๆมาคอยให้กำลังใจเราแล้วเรามันก็เหมือนแบบเราก็อยากให้กำลังใจเขากลับคืนมันเหมือนแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกัน
อืม ใช่ เหมือนเราได้พลังบวกมาตลอดเวลาเลยที่แบบคนนี้ผ่านมา30วิอีกคนนึงมาเราได้พลังบวกอีกแล้วหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วแบบรู้สึกว่ายิ้มตลอดเวลายิ้มแก้มแตกตลอด
ครับ จริง
คือผมต้องบอกเลยว่าผมยิ้มจนแบบ
เวลา
ยิ้มจนตึงอ่ะผม
ตึงไปแล้ว
ตึง
กลัวมากเลยว่ามันจะสตาร์เป็นหน้านั้นไป
ตึงตึงพอยิ้ม
คือแต่ซึ่งมันไม่ใช่ยิ้มมันเป็นบรรยากาศที่เราบังคับให้มันแบบยิ้มไม่ได้จริงๆ
อืมใช่
อยากจะบอกว่าจริงๆไม่อยากแบบใช้ชื่อว่างาน
อ่ะ
fansign เลยอยากใช้แบบว่างานให้กำลังใจซึ่งกันและกันจริงๆเพราะว่าแบบพลังบวกมันเยอะมากในงาน
ดูสู้ชีวิตอยู่นะงานเนี้ยงานนี้ดูแบบ
งานให้กำลังใจ
งานที่ทุกคนจัดขึ้นแบบในประเทศไทยนะการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ไม่แต่ว่ามันเหมือนแบบว่าถ้าเราจะนิยามมันเนี่ยใช่นิยาม
feedback เหมือนกับว่า
ใช่
มองมุมกลับปรับมุมมอง
เขา
อ่า
ใช่ผมมองว่าเขาก็คือ สื่อกลางของแฟนคลับทุกคนแบบส่งมาถึงเรา
ครับ
แล้วในอนาคตจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้อีกไหม
เฮ้ย
มีแน่นอนมีแน่นอนนะครับผม
ไม่ทราบครับ
ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบเลยนะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอแผนกัน
ได้ครับ
เป็น fan meeting
อ่า
ไป meeting เราเพิ่งจัดไป
fan meeting เราเคยจัดไป
ใช่เราเพิ่งจัดไปเป็น First Date Private Party ตอน
เราเพิ่งจัด fan meet ไป
ใช่ครับผม
นั้นแล้วก็เดี๋ยว
สิ่งเดียวที่เหลือก็คือคอนเสิร์ต
ใช่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะรอปล่อยซิงเกิลที่ 3 แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะมีรอดู
ใช่เดี๋ยวเรา
feedback ต่างๆ แล้วก็จริงๆ
ใช่
ยังมีกิจกรรมหรือว่า activity ต่างๆ ที่แบบสามารถพบเจอกับทุกๆคนได้แน่นอนนะแต่ว่า
คือจริงๆถ้าฝากไว้เลยถ้าซิงเกิลที่3เนี่ยถึง10 ล้านยังไงก็มีแน่นอน
พูดได้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลย
เข้าใจง่ายเนาะเข้าใจง่ายดีโอเค
พูดไปเลยเข้าใจง่ายเลยว่าถ้าถึงซิงเกิลที่3เนี่ยเขาบอกแล้วว่าขายเริ่มขายสปอนเซอร์ง่ายละ
โอเค
มีแน่นอน
เริ่มมีคอนเสิร์ตเริ่มมีอะไรละ
ใช่เริ่มมีความเป็นไปได้ใช่ไหม
โอเค
ประมาณนั้น
ใช
ใช่
่
โอเคครับ
ท้ายที่แฟนๆอยากรู้ว่า เดี๋ยวต้าห์อู๋จะไม่อยู่แล้ว อนาคตของวงจะเป็นยังไงบ้างคะแบบแผนไปทางด้านไหน
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะส่งผลบ้างแหละในช่วงแรกๆอะไรแต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังคงจำภาพ
ครับ
LAZ1 เป็น5 คนอยู่ดี
ทุกคน
มันแค่ต่อไปนี้ออกงานก็แค่แบบอาจจะมีคนที่ติดภารกิจนะครับผมต้องไปทำที่มันต้องไปทำจริงๆก็แค่นั้นแต่ผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
สี่คนก็ศักยภาพไม่ลดลงไปไหนแน่นอน
สุดท้ายแล้ว LAZ1 เราก็ยังคงเป็น LAZ1 ที่เป็น 5 คนอยู่ดี
ใช่ครับผมแล้วก็ระหว่างที่อู๋ไม่อยู่เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่ยังมีอู๋อยู่ให้ทุกคนได้หายคิดถึงแน่น่อน
ใช
ใช่สุดท้ายฝากถึงแฟนๆมีอะไรอยาก พูดไหมคะ
ก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับผมก็ใกล้จะ1 ปีแล้วก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดสวัสดีทั้งแฟนเก่าเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
แต่แฟนก็
แฟนๆที่มาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็แฟนๆที่เพิ่งมาแล้วแฟนๆที่กำลังจะมาเป็นแฟนคลับของพวกเรา
ใช่
ครับ
LAZ1 ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ฝากพวกเราทั้ง5คนไว้เลยอ้อมอกอ้อมใจดวงน้อยๆของทุกคนด้วยนะครับก็
ครับผม
ถ้าเวลาเหนื่อยเวลาท้อก็มาคุยกับพวกเรา
ก็ไป
ใช่
ได้
โอ้ยก็
พี่โอมีคำถาม
ว่า
ถ้าสมมติว่าแฟนใหม่ที่แบบว่าไม่ใช่แฟนใหม่สิแฟนๆที่เพิ่งรู้จักพวกเราอยากติดตามพวกเราสามารถติดตามได้ช่องทางไหน
LAZ1 Official นะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ
อ่
ใช่ไม่
search ได้เลย
า
ว่าจะเป็น YouTube Facebook สามารถพิมพ์ได้เลย LAZ1
LAZ1 Official
_
ได้ครับ
Official
ได้และสุดท้ายนี้นะ
Official
Official
ครับก็ฝากเพลง3เราด้วยนะครับผมไม่ตอบเลยนะหรือว่า What's the matter นะ
ครับ
ใช่ครับผม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครั บ